ครับสวัสดีสายช่างทุกคนเลยนะครับ วันนี้จะมาเช็ค ตู้ทำน้ำเย็นนะครับตู้ทำน้ำเย็นนะ ตู้ทำน้ำเย็น น้ำประปาดื่มได้เนี่ยน้ำประปาดื่มได้ น้ำประปาดื่มได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมเสียบปลั๊กไปแล้วนะ เสียบปลั๊กแล้ว ปลั๊กแล้ว ไฟก็จะ เข้าแล้วก็ไปผ่าน thermo ผ่าน thermo จะมีขาเข้ากับขาออกนะ อันนี้ขาเข้าอันนี้ขาออก ขาออกก็เข้าไปในเครื่องนะครับเข้าไปในเครื่องคอมกับมอเตอร์พัดลมก็จะทำงาน ทีนี้ นะอาการของตู้นี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิด on breaker ก่อน on breaker โอเคอันนี้เครื่องทำงานแล้วนะ เครื่องทำงานแล้ว ทีนี้ เราจะวัดกระแสนะครับ วัดกระแสการทำงาน กระแสการทำงานก็จะวัดเส้นเดียวนะครับมันจะมี3เส้น มันจะมีสายไฟนี่จะมีสี มาตรฐานก็จะเป็นสีเขียวนะครับคาดเหลืองสีน้ำเงินแล้วก็สีน้ำตาล เวลาคีบกับวัดกระแสก็คีบ สีน้ำเงินก็ได้หรือว่าสีน้ำตาลก็ได้นะครับผมจะคีบสีน้ำเงิน คีบสีน้ำเงินแล้วก็ปรับย่าน ไปที่แอมป์ อันนี้2แอมป์ 2.4 แอมป์นะครับเครื่องนี้ ตอนนี้ปัญหาคือเครื่องทำงานตลอด ให้เพื่อนๆไปเช็คได้เลยว่าถ้าการทำงานตลอดจะอยู่ที่ thermo ตัวนี้นะครับมันไม่ตัดการทำงาน มันไม่ตัดยังไงมันมีเดี๋ยวผมไปดูข้างหน้านะ อันนี้ข้างหน้านะ ข้างหน้าจะมีเบอร์0 1 2 3 4 5 6 7ถึงเบอร์7นะ อันนี้ปรับสุดเบอร์7นี่นะปัญหาคือที่ว่าไม่ตัด มาทำงานตลอดเพราะว่า thermo ตัวนี้มันเสียนะครับเดี๋ยวผมจะปิดให้ดู อันนี้ปิดอันนี้เบอร์1แล้วนะปิดมาเบอร์0เครื่องก็ต้องหยุดการทำงานนะตอนนี้เครื่องทำงานอยู่เห็นไหมครับ เดี๋ยวปิดลองดูนะปิดนะ ปิดมาเบอร์0ปั๊บ นะฮะนี่ปิดเบอร์0แล้วนะ เครื่องก็ยังทำงานนะ ตัวนี้ก็แก้ไขได้โดยเปลี่ยน thermo นะครับเนี่ยเปลี่ยน thermo เพื่อนๆก็ ถ้าอยู่ใกล้ๆที่ไหนก็ไปหาซื้อได้ครับร้าน ดัง ทางสั่งทางลาซาด้าก็มีนะครับ หรือว่าสั่งซื้อทางโดยตรงจากร้านเลยโดยตรงก็ได้ โอเคนะครับขอบคุณครับ